ครับสวัสดีครับ ผมวิศักดิ์อินบุตรสาธารณสุขอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ของประเทศไทยเรานะครับสำหรับเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีผลกระทบกับ ประชาชน ในอำนาจเจริญแล้วก็ทั้งประเทศก็จะเป็นตั้งแต่เรื่องของผลกระทบกับด้านร่างกายของ ผู้ที่ดื่มเองนะครับ ผู้ที่ดื่มเองก็จะมีผลกระทบทางด้านสุขภาพนะครับ อาจจะทำให้เจ็บป่วยนะครับ แล้วก็สูญเสียทรัพย์สินนะครับ ผลกระทบในเรื่องของ ต่อครอบครัวนะครับ ก็จะเป็นทำให้ครอบครัวขาดความอบอุ่น มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจด้วย แล้วก็ผลกระทบที่ เกิดขึ้นกับ นอกนอกตนเองแล้วก็นอกครอบครัวก็จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เป็นปัญหา สาเหตุของการสูญเสียและก็การเสียชีวิตนะครับ เป็นอันดับต้นของประเทศไทย ครับสำหรับแนวทางการดำเนินงาน ช่วงรณรงค์นี้นะครับ ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ ก็จะมี ลิงก์ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้อสม ทุกคนในอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งมีจำนวน สองพันสี่ร้อย คนนะครับ ได้เชิญชวนพี่น้องในเขตอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้ งดเหล้าเข้าพรรษาในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอเมืองทุกคนนะครับ ได้ร่วมกันงดเหล้าเข้าพรรษาเพื่อตนเองเพื่อครอบครัวและก็เพื่อสังคมนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ สวัสดีครับ